โอ้ย ขึ้นเนิน ขึ้นเนินหมดแรงเลย ดูเด้อ ส่วนลุงไปนู่นแล้ว ไม่กล้าอยู่ใกล้กลัวโดน <laughs> บรรยากาศลบสิบสองนะพี่น้องเอ้ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เสียงนกเสียงการ้องอยู่นั่นแหละ ลบสิบสอง มือนี่แค่ถอดแป๊บๆนะ เย็นเจี๊ยบเลย ปากเขียวหมดแล้วเนี่ย แอปไม่มี ไม่ได้ใช้แอปเนี่ย ปากไม่แดงเลยนะ ถ้าใช้แอปนี่ปากนี่แดงเลย บ้านช่องเขาก็ประมาณนี้แหละ เอ๊ะ ทำไมมองไม่เห็น อืม บ้านหลังสีขาวก็จะกลมกลืนกันไปหมดเลย มองไม่เห็น พยายามแล้วมองไม่เห็น คนถ่ายก็มองไม่เห็น